สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamYa Channel นะฮะวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เป็นเรื่องของ โควิดเช่นเดิมนะฮะ ก็ไปดูโมเดลจากอิสราเอลนะฮะเป็นข่าวจากอิสราเอลนะฮะ ก็อิสราเอลนะฮะเร่งฉีดวัคซีนเข็ม3นะฮะหลังผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลักหมื่นต่อวันนะฮะ สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในประเทศอิสราเอลนะฮะประเทศชั้นนำเนาะที่ฉีดวัคซีน อันดับต้นๆของโลกนะฮะ ยังคงอยู่ในระดับที่ทางการยังคงกังวลเนื่องจากเป็นวันที่ 4 แล้วนะฮะที่อิสราเอลพบที่ติดเชื้อรายใหม่ในระดับ หลักหมื่นรายต่อวันนะฮะ โดยเมื่อวันที่ 2 กันยายนนะฮะอิสราเอลพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก 11,187 รายนะฮะ รวมผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 1,096,881 รายนะฮะ มีผู้ป่วยอาการหนักอยู่ที่ 700 นะฮะ 19 ราย ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่ 149 รายโห และยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 7,090 รายนะฮะ และจากที่มีรายงานนะฮะพบผู้ป่วยรายใหม่ ซึ่งรวมถึงผู้ป่วยที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วด้วยนะฮะทำให้ทางการอิสราเอลเร่งฉีดวัคซีนบูสเตอร์ให้ประชาชนเพิ่มอย่างต่อเนื่อง ซึ่งขณะนี้แบ่งตามจำนวนผู้ที่รับวัคซีนเข็ม 1 2 3 พบว่า มีประชาชนราว 6 ล้านรายนะฮะได้รับอย่างน้อย 1 เข็มแล้วนะฮะ และ มีราว 5,501,329 รายได้รับไปแล้ว 2 เข็ม และมี 2,485,547 รายที่รับเข็มที่ 3 แล้วนะฮะ อย่างไรก็ตามนะฮะรายงานของกระทรวงสาธารณสุขของอิสราเอลระบุว่า แม้ยอดจำนวนผู้ป่วยนะฮะจากการติดเชื้อจะยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่คือแนวโน้มสูงอยู่นะฮะโดยมีค่า R อยู่ที่ 1.09 นะฮะสูงกว่าก่อนหน้านี้นะฮะแต่จำนวนผู้ป่วยที่มีอาการหนักและรุนแรงคือแบบประมาณว่าใช้เครื่องช่วยหายใจนะฮะ มีจำนวนลดลงนะฮะไม่ได้มากเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ นอกจากนี้การเร่งตรวจค้นหา ไวรัสโควิด -19 ในเด็กพบว่าในขณะนี้มีเด็กนักเรียนนะฮะที่ติดเชื้อกว่า 40,000 รายนะฮะว้าว และอีกราว 57,000 รายอยู่ในระหว่างแยกกักตัวนะฮะซึ่งจะมีการตรวจคัดกรองเชื้อโควิด -19 อีกครั้งในช่วงก่อนที่จะมีการ เปิดเรียนการเรียนการสอนในเดือนตุลาคมนะฮะทั้งนี้ทางการอิสราเอลระบุว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบและขออนุมัติการใช้วัคซีนในกลุ่มเด็กนะฮะโดยเบื้องต้นนะพบว่าวัคซีนมีความปลอดภัยเพียงพอนะฮะ ในการที่จะป้องกันโควิด -19 ในกลุ่มเด็กได้นะครับ ก็อันนี้เป็นข่าวจากอิสราเอลนะฮะ ขอบคุณทางเพจอะไรเนี่ย Money and Banking นะฮะ Channel นะครับ ตอนเนื้อหามาจากนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ ก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ